สวัสดีครับจากนัทนะครับ วันนี้นะครับมีรถสวยๆนะครับมาแนะนำ1คันนะครับคันนี้เป็นคูโบต้านะครับรุ่น L4708 SP นะครับเป็นตัว Special ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 2563 นะครับใช้งาน 2,000 กับ 10 ชั่วโมงการทำงานครับได้อุปกรณ์นะครับตัวนี้ 2 ชิ้นหน้าหลังรถถือว่าสีเดิมสภาพสวยนะครับผมเก็บสีคันล่างให้ใหม่แค่เท่านั้นนะครับรถเดิมๆเลยครับคันนี้นะครับเจ้าของเดิมใส่ท่อซิ่งมาให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนคอท่อให้ใหม่นะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น SP นะครับจะต่างกับรุ่น DT ก็คือต่างกันที่ปีรถนะครับต่างกันที่กล่อง USB ชาร์จนะครับแล้วก็จะมีโครเมียมนะครับไฟหน้านะครับกระจังหน้านะครับตัวนี้นะครับใครสนใจนะครับราคาเพียง 399,000 บาทเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับใครที่สนใจสามารถสั่งจองกันเข้ามาได้เลยนะครับห้องคลัตช์เดิมระบบไฮดรอลิกเครื่องยนต์ต่างๆนะครับตัวนี้ผมรับประกันให้ 6 เดือนหลังการขายนะครับสวยๆนะครับ 2,104 ชั่วโมงการทำงานนะครับ 2,104 ชั่วโมงการทำงานหางสวยๆใบเต็มๆนะครับเป็นหาง 225 E Heavy Plus นะครับดูชุดท้ายครับเป็นแขนหลังแบบก้ามปูเดิมๆนะครับท้ายยังไม่เคยแกะเลยนะครับเพลาท้ายเต็มๆนะครับพื้นเพเดิมคันนี้เป็นรถไล่นะครับยางหลังอยู่ที่ประมาณ 95% เป็นยางคู่ตัวนะครับเป็นโอตานิแท้นะครับเป็นยางเดิมๆคู่กับตัวรถทั้ง4เส้นนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับให้พี่ซี่ทดสอบระบบการทำงานครับไปครับ399,000 บาทนะครับเล่มชุดโอนพร้อมนะครับ คันนี้นะครับ เป็นคูโบต้า L4018 SP นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด3สูบนะครับ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ระบบจะเป็น8เกียร์เดินหน้านะครับ8เกียร์ถอยหลังนะครับ เครื่องยนต์แบบ Direct Injection ครับพวงมาลัยจะเป็น Power G Rotor นะครับตัวนี้นะครับระบบถือว่าพร้อมลุยพร้อมใช้งานนะครับเป็นรถไถขนาดกลางนะครับไว้สำหรับใช้งานในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นงานไร่นะครับไร่มันสำปะหลังงานนา งานไถนางานปั่นนาครับตัวนี้นะครับเหมาะเลยหรือว่างานตัดหญ้านะครับในสวนปาล์มสวนยางนะครับ เนี่ยครับระบบพร้อมใช้แล้วก็คล่องตัวครับเป็นเกียร์ shuttle ข้างตัวนะฮะ four wheel ครับนี่นะฮะ four wheel ทำงานปกตินะครับ ใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับราคา399,000 บาทเท่านั้นนะครับจากราคา 419,000 นะครับคันนี้ปรับราคาลงมานะครับ ราคานี้หายากนะครับ 40 SP ตอนนี้ราคาปรับขึ้นแล้วบางร้านขายอยู่ประมาณ 490,000 480,000 เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมขายแค่ 399,000 บาทนะครับ สวยๆสภาพพร้อมใช้ครับ ใบมีดเต็มๆนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวดูเพลาปั่นท้ายครับ หางไม่กระตุกไม่ย้อนนะฮะ ปั่นเลย โอเคท้ายสวยๆครับ อีกหนึ่งคันนะครับ ไมล์ชั่วโมงความร้อนขึ้นปกตินะครับ แผ่นหลังคานะครับ เดิมๆโรงงานไม่มีแตกนะฮะ เครื่อง มาร์กเดิมนะครับ ไดชาร์จเดิมไดสตาร์ทเดิมไดชาร์จเดิมนะครับ QC อยู่ครบ แบตน่าจะเปลี่ยนมาใหม่นะครับ แบตยังเป็นแบต 3K อยู่นะครับ สวยๆนะครับ ไม่หลวมไม่ไอระบบพร้อมใช้น้ำไม่ดันนะครับ ตัวนี้ประกันเครื่องยนต์ให้ 3 เดือนหลังการขาย6 เดือนหลังการขายเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับรถไม่ถึง 5 ปี ใครสนใจติดต่อสอบถามหรือเข้ามาดูรถได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี ทางร้านขายตัดสดนะครับ แล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับ หรือ FC ทางฝั่งสปปลาวที่อยากได้รถไว้ใช้นะครับ ก็สามารถโทรมาคุยมาจับจองกันได้นะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากไว้สำหรับร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีโทรที่ 0918611191 นะครับ เรายังมีรถอีกหลายรุ่นหลายคันให้ลูกค้าได้เลือกกันนะครับ ขอบคุณครับ